เอาละครับสวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ดำเนินมาถึงเล่มที่ 24 ในบทที่ 3 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนเข้ามาในเมืองเรียบร้อยแล้วแล้วก็รูหนอนของเราก็เจ๊งกระบงไปเรียบร้อยแล้วครับเซียวเหยียนก็เลยจะต้องไปดูที่ใจกลางเมืองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 3 สาวน้อยชุดแดง วันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแรกแห่งวันส่องผ่านหน้าต่างกลายเป็นจุดแสงเล็กๆเกลื่อนพื้นเซียวเหยียนที่หลับตาเข้ายานค่อยๆเบิกตาขึ้นพึมพำว่า วันนี้คงต้องเข้าไปดูในใจกลางเมืองแล้วในรัศมี100 ลี้ของเมืองเทียนหยาอย่างไรก็มีรูหนอนอยู่แค่แห่งเดียว ถอนใจแผ่วเบาเซียวเหยียนพลิกตัวจากลงจากเตียงล้างหน้าล้างตาเสร็จก็เดินออกจากเรียกพวกเซียวอี้เซียนจากนั้นทั้งหมดมุ่งหน้าสู่ใจกลางเมือง เหนือถนนที่คราคร่ำไปด้วยผู้คนพวกเซียวเหยียนสี่คนเดินก้าวแช่มช้ายามนี้เป็นช่วงเช้าตรู่สายลมเจือกลิ่นชื่นฉ่ำจากป่าเข้าพัดมาตามอากาศให้ความรู้สึกสดชื่นลื่นรม สองฟากถนนที่ปูด้วยหินกราบมีเสียงโหวกเวกแพร่ดังตลอดเวลาร้านรวงสองฝั่งที่จัดวางสินค้าละลานตามีผู้คนที่เดินเข้าออกกันยุบยับล้าวกับฝูงมดทั่วทั้งเมืองเทียนหยาเต็มไปด้วยบรรยากาศคึกคักและวุ่นวาย ฟังว่าท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวท่านนั้นเชิญคนมาช่วยซ่อมรูหนอนพวกเราลองไปดูก่อนส่วนจะยื่นมือช่วยหรือไม่ค่อยว่ากันอีกทีอย่างไรที่นี่ก็มีกลุ่มอิทธิพลมากหน้าหลายตาพวกเราไม่ควรก้าวก่ายมากเกินไป เซียวเหยียนย่างเท้าเป็นจังหวะเนิบช้าสายตากวาดมองร้านค้าสองฟากถนนพลางกล่าวเบาๆได้ยินเช่นนั้นเซียวอีเซียนพยักหน้ารับคำนางเป็นคนเดียวในกลุ่มที่เข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธมีความสามารถในการควบคุมพลังแห่งห้วงอากาศ กุบกับกุบกับกุบกับขณะทั้งสองคุยกันจู่ๆมีเสียงควบม้าแว่วมาทั้งถนนเกิดความชุลมุนทันใด เงาร่างสีแดงเพลิงสายหนึ่งห่อตะบึงจากปลายถนนพุ่งชนผู้คนตลอดทางทว่าขณะคนเหล่านี้ถลึงตาจ้องมองกลับพบว่าบนอาชาสีแดงตัวนั้นนั่งอยู่ด้วยสาวน้อยชุดแดงสดนางหนึ่ง ท่วงท่าของสาวน้อยชวนให้ลุ่มหลงแต่หว่างคิ้วกลับแฝงด้วยความดุร้ายลำไรแส้หนังสีแดงเส้นหนึ่งพันไว้รอบเอวเสียงหัวเราะแหลมใสอันหยิ่งพยองสะท้อนดังไปทั่วถนน อาชาสีแดงราวกับเปลวเพลิงก็มีปานห่อตะบึงมาแต่ไกลพริบตาเดียวปรากฏขึ้นไม่ห่างจากพวกเซียวเหยียน สุนัขดีไม่ยืนเกะกะไสหัวไปให้หมดไม่เช่นนั้นถูกเหยียบตายหามีใครรับผิดชอบไม่ แลเห็นเงาคนหลายสายตรงเบื้องหน้าไม่มีทีท่าจะหลบหลีก สาวน้อยชุดแดงขมวดคิ้วแผดเสียงเอตโลเซียวเหยียนที่ตั้งใจจะหลบเข้าข้างทางในตอนแรกหลังได้ยินถ้อยคำนี้พลันหน้าเหยียบเย็นเขาเกลียดสตรีที่มีนิสัยกล้าวร้าวที่สุดยามนั้นฝ่าเท้าที่เพิ่งยกขึ้นกลับวางลงทันทีแล้วก้าวเอื่อยๆขึ้นหน้าต่อโดยไม่แม้แต่เหลือบมอง ฮึหาที่ตาย ท่าทีของเซียวเหยียนสาวน้อยชุดแดงแลเห็นเต็มตายามนั้นขั้นเสียงขับหนึ่งมือเลียวจับแส้หนังตามด้วยเงาแดงโฉบวูบพร้อมกับเสียงแหวกอากาศแหลมสูงชักนำกระแสลมสายหนึ่งหวดใส่ศีรษะเซียวเหยียน เซียวเหยียนฉีหน้าเฉยชาดุจเดิมโบกมือวูบหนึ่งเบาๆคว้าแส้หนังไว้ในมือแล้วกระตุก อ้าแรงฉุดมหาศาลที่ถ่ายทอดผ่านเส้นแส้ทำให้สาวน้อยชุดแดงกรีดร้องเสียงหนึ่งร่างถูกกระชากตกจากหลังม้าก้นจ้ำเบ้ากับพื้นถนน บัดซบบังอาจลงมือกับข้า บั้นท้ายสัมผัสพื้นเย็นเฉียบและสกปรกสาวน้อยชุดแดงสีหน้าบูดบึ้งตะคอกด่าเซียวเหยียนราวกับแม่เสือที่กำลังโกรธจัด แค่ช่วยสั่งสอนแทนผู้ใหญ่ในตระกูลเจ้าเท่านั้นแหละเซียวเหยียนชำเลืองอีกฝ่ายอย่างชืดชาจากนั้นไม่สนใจนางอีกชักนำพวกเซียวอี้เซียนเดินต่อ เจ้านับเป็นตัวอันใดบังอาจมาสั่งสอนข้าหนึ่งประโยคของเซียวเหยียนกลับกระตุ้นโทสะสาวน้อยชุดแดงถึงขีดสุดซุ้มเสียงก็เปลี่ยนเป็นแหลมสูง ท่านอาหัวท่านอาหลิวข้าเจ้าตัวบัดซบนี้ให้ข้าทีพึ่งขาดคำเงาร่างแก่ชราสองสายแหวกอากาศมาอย่างฉับไวสกัดขวางเบื้องหน้าเซียวเหยียน เงาร่างสองสายที่ปรากฏขึ้นหนึ่งผมเทาหนึ่งผมขาวใบหน้าแก่งอมพินิจกลิ่นอายทั้งคู่คล้ายอยู่ระหว่างมหาราชันยุทธ5หรือ6ดาวพอจะนับเป็นผู้แก่งกล้าที่ไม่ธรรมดาได้ สหายท่านนี้คุณหนูบ้านเราแม้ซุกซนไปบ้างแต่อย่างไรก็เป็นดารุณีน้อยคนหนึ่งถ้าลงมือหักหาญเช่นนี้ออกจะไม่เหมาะสมไม่ควรแล้ว ผู้สูงวัยผมเทาเหลือบมองสาวน้อยชุดแดงแวบหนึ่งก่อนแล้วมองเซียวเหยียนหัวคิ้วขมวดมุ่ยขณะกล่าว ด้วยสายตาเฉียบคมของเขาย่อมสังเกตได้ว่ากลิ่นอายของบุรุษหนุ่มชุดดำตรงหน้าใกล้เคียงกับพวกเขาถึงขั้นยังเหนือกว่าเล็กน้อยดังนั้นขณะเปิดปากกล่าวคำจึงไม่ถึงกับหยาบกระด้าง ดังนั้นนางจึงยังมีชีวิตจนถึงบัดนี้ไงเซียวเหยียนเหลือกตาขึ้นน้ำเสียงยังเฉื่อยชาไม่เปลี่ยนเขาไม่ใช่คนดีมีเมตตาหากเปลี่ยนเป็นบุรุษป่าเถื่อนคนหนึ่งถูกตะคอกด่าเช่นนี้การสั่งสอนเมื่อครู่อาจไม่ใช่แค่กระชากจนตกม้า เพราะบริเวณนี้เกิดเรื่องบนถนนมีคนมุงหนาตาแต่เมื่อฝูงชนแลเห็นสาวน้อยชุดแดงคนนั้นต่างพากันส่ายหน้าแล้วมองไปทางเซียวเหยียนด้วยแววตาเวทนาในเมืองเทียนหยาแห่งนี้สาวน้อยชุดแดงคนนี้คือนางมารน้อยที่ขึ้นชื่อรือชาผู้ใดประสบพบพานนางอย่างต้องนับว่าตัวเองเคราะห์ร้ายนึกไม่ถึงเจ้าหนุ่มคนนี้ถึงกับกล้าลงมือต่อนางดูท่าจะเป็นคนนอกพื้นที่กระมัง ถ้อยคำที่ฟังดูราบเรียบแต่แฝงความเยียบเย็นของเซียวเหยียนทำให้ผู้สูงวัยทั้งสองสีหน้าแปรเปลี่ยนแววตาเคร่งขรึมขึ้นสาวน้อยชุดแดงเป็นหลานสาวคนโปรดของท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวทั่วทั้งเมืองเทียนหยามีไม่กี่คนที่กล้ากล่าววาจาเช่นนี้กับนาง เจ้าตัวบัดซบอยู่ในเมืองเทียนหยายังกล้าโอหังปานนี้เจ้าทุบตีข้าท่านปู่ข้าไม่ละเว้นเจ้าแน่ถ้าฉลาดจงคุกเข่าสำนึกซะ สาวน้อยชุดแดงตะกายลุกขึ้นจากพื้นอับอายขายหน้าในที่สาธารณะเช่นนี้ทำให้คนเย่อหยิ่งถือดีอย่างนางรับไม่ได้ยามนั้นใบหน้าทะมึงทึงจนน่ากลัวทว่าไม่ทันรอให้นางบริภาคจบเงาร่างหลุดภูตพรายสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นเบื้องหน้าสะบัดฝ่ามือหนึ่งฉาดปาดฟาดไปบนแก้มนวลของสาวน้อยชุดแดงท่ามกลางสายตาตะลึงทั้งถนนเพี้ย หนึ่งเสียงกังวานใส ลั่นขึ้นกลางถนนชั่วขณะนี้หัวใจทุกคนหนาวสะท้านหนึ่งฝ่ามือนี้ตบได้รวบลับฉับไวยิ่ง สาวน้อยชุดแดงหน้าหันรอยนิ้วมือแดงช้ำห้าริ้วปรากฏขึ้นบนพวงแก้มเลือดหยาดหนึ่งไหลรินจากมุมปากแววตาไม่คาดฝันนางไม่อยากจะเชื่อถึงกับมีคนกล้าตบหน้านางจริงๆถ้าเจ้ากล้าด่าอีกคำเขาไม่ฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าเอง ซุ้มเสียงเย็นชาอาบแววพิฆาตที่ดังขึ้นตรงหน้าทำให้สาวน้อยชุดแดงเนื้อตัวสั่นละลิกนางค่อยๆเงยหน้าขึ้นกลับเห็นสตรีชุดขาวหน้าตางามพริ้วนางหนึ่งกำลังยืนปั้นหน้าดุห่วงบรรจบสายตาสาวน้อยชุดแดงแลเห็นรังสีพิฆาตในแววตาของอีกฝ่ายอย่างชัดเจน เจ้ากล้าเหรอเสียงตบหน้าที่ดังลั่นขึ้นเฉียบพลันทำให้ผู้สูงวัยสองคนนั้นตะลึงงันเช่นกันตามด้วยเสียงตวาดกร้าวปราดล่างเข้าหาเซี่ยวอี้เซียนปานสายฟ้าแลบ ทันทีที่สองคนนั้นเคลื่อนไหวเสียงอัศนีบาทแว่วดังตามด้วยเงาคนดำสายหนึ่งโผล่ขึ้นตรงหน้าสองหมัดซัดออกพลังลมร้อนจัดสาดพุ่งในพริบตาทำเอาสองเท่าสีหน้ากลับกลายห้วงฉุกละหุกต้องผุนผันต้านรับ พัว เสียงมังสากระทบดังก้องขึ้นตามด้วยฝูงชนตะลึงลานอีกคำลบเมื่อพบว่าผู้สูงวัยที่มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาในเมืองเทียนหยากระเด็นกลับหลังหลายก้าวติดหันมองทางฝั่งบุรุษชุดดำกลับประหนึ่งหินผาก็มิปานยืนนิ่งไม่ไหวติง เรื่องนี้เป็นนางหาใส่ความอัปยศเองหากยังไม่รู้จักสำรวมตนอย่าตำหนิหาว่าข้าไม่ปานี เซียวเหยียนจ้องหน้าสองเท่าด้วยแววตาเลือดเย็นเรื่องที่เกิดขึ้นเกือบจะเกินขีดความอดทนของเขาแล้ว ถูกเซียวเหยียนสยบขวัญผู้สูงวัยสองคนไม่กล้ามีปฏิกิริยาอีกได้แต่ร้องคำย่ำแย่ในใจคุณหนูวางอำนาจบาตรใหญ่มานานหลายปีวันนี้นับว่าเจอคนจริงเข้าแล้วเจ้าหนุ่มนี่แลดูอ่อนวัยก็จริงแต่พลังฝีมือกลับไม่ใช่ย่อยหนึ่งหมัดเมื่อคู่ต่อให้เป็นคนในตระกูลที่มีอยู่ไม่กี่คนสำแดงออกมาได้ สหายท่านนี้พวกเราเป็นคนของตระกูลหลัวและรุดีน้อยที่พวกท่านมีเรื่องด้วยเมื่อคู่เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลหลัวโปรดเห็นแก่หน้าตระกูลหลัวสักคราอย่าได้ทำร้ายนาง ผู้สูงวัยผมเทาประสานมือพลางกล่าว ตระกูลหลัวงั้นเหรอได้ยินคำนี้เซียวเหยียนมุ่นคิ้วนิดนึงแม้ทราบแต่แรกว่าสตรีนางนี้ต้องมีภูมิหลังน่าเกรงขามแต่นึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนของตระกูลหลัวแห่งเมืองเทียนหยา เจ้ากล้าตบข้า ถึงตอนนี้สาวน้อยชุดแดงค่อยหายจากอาการตกใจรูปรอยบวมแดงบนแก้มมือสั่นเทาชี้หน้าเซี่ยวอี้เซียนดวงตาวาวโรจน์ด้วยเพลิงโทสะ พึ่งขาดคำสาวน้อยชุดแดงที่กำลังโกรธกริ้วสุดขีดเอาป้ายหยกแผ่นหนึ่งออกจากแหวนบรรจุแล้วบีบขยี้แรงๆ พลางกล่าวอย่างอาฆาตมาตร้าย นางหญิงแพทย์สยาเจ้ากล้าตบข้าท่านปู่จะไม่ไว้ชีวิตเจ้ารอเจ้าตกอยู่ในกำมือข้าก่อนเถอะข้าจะตัดนิ้วเจ้าออกมาทีละนิ้วสำหรับวาจาเกรี้ยวกราดของสาวน้อยชุดแดงเซี่ยวอี้เซียนกลับปลายมองด้วยแววตาเย็นชาจังหวะนั้นซุ้มเสียงเหี้ยมเกรียมดังขึ้นริมหู ตบอีกนิสัยดุร้ายยิ่งนี้เก็บไว้ก็คือหายนะในฟังดังนั้นเซี่ยวอี้เซียนแสยะมุมปากเงื้อฝ่ามือขึ้นท่ามกลางสายตาแตกตื่นของสาวน้อยชุดแดงฟาดลงไปหนึ่งฉาดโดยไม่เกรงอกเกรงใจ เพี้ยหนึ่งฉาดฟาดเสร็จลำแสงสีเทาสายหนึ่งพุ่งปาดจากใจกลางเมืองปรากฏขึ้นกลางอากาศเหนือถนนกวาดสายตาไปรอบๆพลังสภาวะอันลึกล้ำแกร่กล้าโหมทะลักอย่างเมือดฟ้ามัวดินตุ้มเสียงเคร่งจัดก้องสะท้อนยาวนาน พวกท่านกระทำเช่นนี้คล้ายไม่เห็นตระกูลหลัวเราอยู่ในสายตาแล้วได้ยินเสียงเคร่งจัดที่แพร่มาจากเวหาสายตาแต่ละคู่บนถนนเคลื่อนขึ้นทันใดตามด้วยเสียงอุทานตื่นตระหนกดังละงม ท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลวงเหรอ ถึงกับรุดมาด้วยตัวเองเลยเหรอดูท่าตาแก่นี่จะโปรดปรานนามมาน้อยคนนี้จริงๆ <laughs> วันนี้มีเรื่องสนุกให้ดูแล้ว ท่ามกลางเสียงฮือฮาของฝูงชนผู้สูงวัยสองคนนั้นผงะงันเช่นกันเมื่อแลเห็นผู้มาก่อนกล่าวเสียงนอบน้อมคารวะท่านผู้เฒ่าขณะกล่าวทั้งคู่รอบเหงื่อตกในใจพวกเขาคิดไม่ถึงเด็ดขาดคุณหนูใหญ่จะขยี้ป้ายหยกแผ่นนั้นจริงๆนั่นคือสิ่งที่ท่านผู้เฒ่าทำขึ้นกับมือและกำชับว่าห้ามใช้เด็ดขาดหากไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายที่ไหนได้นางกลับนำเจ้าสิ่งนี้ออกมาเพราะเรื่องเล็กน้อยเท่านี้มิน่าท่านผู้เฒ่าจึงรุดมารวดเร็วป่านนี้คงเข้าใจว่าคุณหนูใหญ่ประสบเหตุร้ายแรงถึงชีวิตกระมัง บนนภาอากาศผู้สูงวัยชุดน้ำเงินยืนตระหง่าใบหน้าที่ค่อนข้างกว้างขวางทำให้รู้สึกน่าเกรงขามชัดเจนว่าเป็นผู้ที่อยู่ตำแหน่งสูงส่งมานานได้ยินสองเฒ่ากล่าวเสียงอ่อนน้อมเขาเพียงพยักหน้าอย่างขอไปทีจากนั้นเบนสายตามาที่สาวน้อยชุดแดงรอเมื่อแลเห็นรอยนิ้วบวมแดงบนแก้มนางขณะที่จะถอนใจโล่งอกในแววตายังมีเพลิงโทสะลุกโชนขึ้นเขาเลื่อนสายตาไปยังพวกเซียวเหยียนกล่าวเสียงเนิบช้า หลายท่านนี้คล้ายแปลกหน้าอย่างยิ่งคงเป็นคนจากต่างเมืองกระมัง ท่านปู่พวกมันรังแกหลานท่านต้องทวงคืนให้หลานด้วย ไม่ทันรอพวกเซียวเหยียนพูดสาวน้อยชุดแดงและเห็นผู้สูงวัยชุดน้ำเงินก็เบะปากน้อยๆน้ำตาพรั่งพรูความเจ็บช้ำที่นางได้รับในวันนี้ยังมากกว่าในอดีตรวมกัน1 ปีเด็กสาวเอาแต่ใจอย่างนางไหนเลยเคยถูกทำร้ายจิตใจเยี่ยงนี้อีกทั้งรังสีฆ่าฟันในแววตาเซียวอี้เซียนก็ทำให้นางรู้สึกขนลุกยามนี้เห็นผู้สูงวัยปรากฏกายทราบว่ามีผู้หนุนหลังแล้วจึงชี้นิ้วไปทางเซียวเหยียน หรืออยากจะนิ้วกุดไปด้วยเห็นปฏิกิริยาของสาวน้อยชุดแดงเซียวอี้เซียนเอ่ยเสียงฉืดชาพอฟังใบหน้าสาวน้อยชุดแดงฉายแววผวารีบหดนิ้วกลับมาทันใดจนแล้วจนรอดนางก็ยังเกรงกลัวเซียวอี้เซียนที่ลงมือฮฤโหดไม่คลาย ฟิวฟิว สักครู่หนึ่งมีเสียงท้าลมแว่วมาอีกไม่น้อยตามด้วยเงาร่าง10กว่าสายปรากฏขึ้นเหนือยอดตึกของสองฟากถนนคนเหล่านี้พอเผยโฉมต่างก้มเอวคำนับผู้สูงวัยชุดน้ำเงินจากนั้นกวาดมองสภาพเบื้องล่างครุ่นคิดเล็กน้อยก็ทราบว่าเกิดเรื่องอันใดยามนั้นมีคนหนึ่งตะคอกเสียงกร้าว บังอาจลงมือต่อคนตระกูลหลัวแห่งเมืองเทียนหยาของขวัญจะขวัญกล้าเกินไปแล้วมั้ง เห็นผู้แก่งกล้าตระกูลหลัวปรากฏกายสีหน้าเซียวเหยียนทวีความเยียบเย็นเดิมเขาไม่คิดจะผิดใจกับกลุ่มอิทธิพลนี้และเรื่องในวันนี้ก็เป็นแค่การกระทบกระทั่งเล็กน้อยแต่อีกฝ่ายพานจะทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตท้าทายความอดทนของเขาสองครั้งสามคราเช่นนี้ แม้กล่าวว่าท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวท่านนี้จะเป็นผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ5ดาวแต่สำหรับเซียวเหยียนแล้วกลับไม่ครั่นครามเท่าไหร่ไม่ต้องพูดถึงเซียวอี้เซียนในแหวนบรรจุของเขายังมีหุ่นมารดินที่สามารถท้าชนระดับปรมาจารย์ยุทธ6ดาวได้หากฝ่ายตรงข้ามใครจะเข้าถ้าใครจะได้คืบแล้วจะเอาศอกเช่นนั้นก็อย่าตำหนิว่าเขามือโหดใจหิน สั่งสอนลูกหลานที่เกกมะเลเกเรเช่นนี้ออกมาผู้ใหญ่อย่างพวกท่านเกรงว่าคงไม่ใช่ตัวดีอันใดเซียวอี้เซียนชำเลืองบุรุษกลางคนที่ตะคอกเสียงกร้าวผู้นั้นแวบหนึ่งแค่นหัวเราะพลางสืบเท้าขึ้นหน้าหนึ่งก้าวพลังสภาวะที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ผู้สูงวัยชุดน้ำเงินประหนึ่งมหาบรรพตที่โผล่พรวดจากพื้นราบอย่างสะเทือนเลื่อนลั่นบันดาลให้ผู้คนหน้าถอดสี ผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธเหรอ เหนือถนนกว้างเสียงอุทานตระหนกดังครม ตามด้วยสายตาตะลึงงันนับไม่ถ้วนเคลื่อนมาทางสตรีชุดขาวผู้นั้นผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธที่เยาว์วัยปราณนี้พวกเขาพบเห็นเป็นครั้งแรกส่วนสาวน้อยชุดแดงนางนั้นยามนี้หน้าซีดเผือกนางตระหนักชัดอย่างยิ่งผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งน่าสะพรึงกลัวปานใดต่อให้เป็นขุมกำลังของตระกูลหลัวก็ไม่กล้าไปต่อแย เทียบกับความตื่นสะท้านของฝูงชนท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวคนนั้นยิ่งสีหน้าแปรเปลี่ยนขนาดใหญ่เขาสัมผัสได้ชัดเจนพลังฝีมือของสตรีนางนี้ไม่อ่อนด้อยไปกว่าเขาถึงขั้นที่ว่าในกลิ่นอายของนางยังแฝงพลังเย็นเยือกแปลกๆขุมหนึ่งหากประมือกันต่อให้เป็นเขาโอกาสชนะก็ไม่สูง น่าตายนักเมืองเทียนหยาปรากฏผู้แก่งกล้าระดับชั้นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เสี่ยวเหยาเจ้าเด็กคนนี้นับวันยิ่งเอาใหญ่เห็นทีต่อไปต้องอบรมให้หนักขึ้นไม่เช่นนั้นเผลอไปสะกิดโทสะคู่ต่อสู้ฝีมือฉกาจเข้าจะนำภัยมาสู่ตระกูลหลัวได้ ห่วงสีหน้าสับสนแปรปรวนสายตาของท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวที่มองไปทางสาวน้อยชุดแดงพลันเปลี่ยนเป็นขึงขังขึ้นมาก่อนเบนสายตาไปทางพวกเซียวเหยียนน้ำเสียงอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว ท่านทั้งหลายเรื่องวันนี้เป็นความผิดของเซียวเหยาจริงข้าหลัวเฉิงต้องขออภัยแทนนางด้วย ตระกูลหลัวเล็กๆตระกูลหนึ่งหลานสาวที่อบรมออกมายังกล้าวร้าวกว่าข้าอีกจื้อเหยียนเหล่มองท่านผู้เฒ่าตระกูลหลัวแค่นเสียงพลางกล่าวนางรู้สึกไม่ชอบหน้าสาวน้อยชุดแดงคนนั้นตั้งแต่เริ่มแรกเห็นพึงทราบว่าแม้แต่นางยังไม่กล้าด่าทอเซียวเหยียนเช่นนั้นแล้วสตรีอกใหญ่ไร้สมองอย่างนางมีสิทธิ์อันใด ท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวกรอกตามาตามที่เซียวเหยียนในดวงตาพลันฉายแววตระหนกมหาราชันยุทธงั้นเหรอ มหาราชันยุทธคนหนึ่งที่ดูเหมือนอายุแค่ 14-15 ดรุณีน้อยนางนี้ฉะไหนดูแล้วยังร้ายกว่าสตรีชุดขาวคนนั้นอีก ความคิดวิ่งวนท่านผู้เฒ่าตระกูลหลัวยามนี้ไม่กล้าดูแคลนฝ่ายตรงข้ามแล้วในความคิดของเขาคนที่สามารถบรรลุถึงขั้นนี้ตั้งแต่เยาว์วัยอาศัยแค่พรสวรรค์ไม่มีทางกระทำได้เด็ดขาดฉะนั้นกล่าวได้ว่าเบื้องหลังของคนเหล่านี้ต้องมีกลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งสุดขีดสนับสนุนอยู่เช่นนั้นแล้วยิ่งไม่อาจล่วงเกิน เป็นที่ขายหน้าแก่พวกท่านจริงๆหลานสาวคนนี้ต่อไปเราผู้เฒ่าจะกวดขันอย่างหนักแน่นอนถอนใจด้วยความกระดากท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวโบกมือวูบกล่าวเสียงเคร่ง พาเสี่ยวเหยากลับไป เห็นหลัวเฉิงใส่หน้าเสียเหล่าผู้แก่งกล้าตระกูลหลัวที่เพิ่งลดมาจึงไม่กล้าปีปากพวกเขาไม่ได้เบาปัญญาย่อมทราบว่ากลุ่มที่คนแลดูอ่อนวัยกลุ่มนี้มีพลังฝีมือแกร่งกล้าอย่างยิ่งถึงขั้นแม้แต่ท่านผู้เฒ่ายังไม่ยินดีไปต่อแย่ ท่าทางแม่สาวน้อยน่าจะโดนตบฝ่ายเดียวแล้วแต่ก็ดีถือเป็นการสั่งสอน ผู้แก่งกล้าตระกูลหลัวลอบซุบซิบกันจากนั้นโดดลงจากยอดตึกควบคุมสาวน้อยชุดแดงเอาไว้ ทางด้านสาวน้อยชุดแดงคล้ายทราบว่าตัวเองก่อเรื่องใหญ่ไปจาบจ้วงคนที่มิพึงจาบจ้วงจึงไม่กล้าขัดขืนปล่อยให้หลายคนนั้นนำพาไป ไป เซียวเหยียนชมดูการแสดงฉากนี้ด้วยสีหน้าเฉยเมยรอจนสาวน้อยชุดแดงถูกนำพาตัวไปจึงเอ่ยขึ้นคำหนึ่งจากนั้นเดินไปทางด้านนอกถนนพวกเซียวอี้เซียนสามคนสืบเท้าตามหลัง และเห็นอีกฝ่ายผลาไปหลัวเฉิงสะกดสายตาแน่วนิ่งชัดเจนว่าในสี่คนนี้บุรุษหนุ่มชุดดำเป็นหัวหน้ากลุ่มส่วนคนอื่นๆไม่ว่าสตรีชุดขาวหรือดารุณีน้อยผมม่วงล้วนรับฟังคำสั่งของเขา เฮ้อสหายท่านนี้ไม่ทราบรั้งอยู่สักครู่ได้หรือไม่ความคิดหนึ่งผุดขึ้นกระทันหันลั่วเฉิงผุนผันวูบกายไปดักหน้าเซียวเหยียน มีธุระอะไรเซียวเหยียนชะงักเท้า พวกท่านมาเมืองเทียนหยาใช่เพราะรูหนอนหรือไม่ ลั่วเฉิงยิ้มกล่าวด้วยสีหน้าสุภาพอ่อนโยนทำเอาผู้คนโดยรอบต้องอุทานในใจทั้งเมืองเทียนหยามีอยู่ไม่กี่คนที่ทำให้ท่านผู้เฒ่าต้นตระกูลหลัวท่านนี้แสดงท่าทีเช่นนี้ได้ ผู้เยาว์ทราบว่ารูหนอนของเมืองเทียนหยาเกิดปัญหาขึ้นท่านผู้เฒ่าคงรุดมาด้วยเหตุนี้กระมังเซียวเหยียนกล่าวด้วยรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่าฮ่าสนทนากับผู้หลักแหลมนี่ช่างประหยัดเวลาดีจริงเช่นนั้นเราผู้เฒ่าจะไม่อ้อมค้อมรูหนอนของเมืองเทียนหยาเกิดปัญหาค่อนข้างสาหัสจริงอาศัยกำลังของข้าคนเดียวยากจะซ่อมแซมได้ดังนั้นอยากเชิญแม่นางท่านนี้ออกโรงช่วยสักคราไม่ทราบจะได้หรือไม่หลัวเฉิงกรอกตามาตามเซียวเหยียนให้มาตามทางเซียวอี้เซียนประสานมือพางกล่าว พอฟังเซียวอี้เซียนกลับไม่ตอบเพียงหันมามองเซียวเหยียน ข้าตอบแทนล่ะเซียวเหยียนรวบรัดได้ใจความ สะอึกกับคำนั้นของเซียวเหยียนหลัวเฉิงยิ้มขืนพางกล่าวหากรูหนอนซ่อมเสร็จพวกท่านก็ผ่านทางได้อย่างราบรื่นไม่เช่นนั้นในรัศมีพันลี้นี้ก็ไม่มีรูหนอนแห่งที่สองแล้วเซียวเหยียนส่ายหน้าหากไม่เกิดเหตุการณ์เมื่อครู่เขาอาจยื่นมือช่วยแต่เมื่อเรื่องมีเรื่องมีราวมาแล้วไม่ให้อีกฝ่ายเสียเลือดบ้างเขากลับไม่ชอบใจเท่าไหร่ เห็นท่าทางของเซียวเหยียนลั่วเฉิงคล้ายทราบความคิดของอีกฝ่ายยามนั้นรอยยิ้มขื่นยิ่งล้ำลึกชั่งใจเล็กน้อยจึงกลัดฟันกล่าว เช่นนี้เถอะตระกูลหลัวมีชื่อเสียงด้านการค้าแก่นอสูรหากแม่นางท่านนี้ช่วยซ่อมรูหนอนได้จริงเหล่าผู้เฒ่าจะกำนันแก่นอสูรระดับ7 1ก้อนส่วนแก่นอสูรเป็นธาตุใดหรือชนิดใดขอเพียงตระกูลหลัวมีอยู่พวกท่านเชิญเลือกได้ตามแต่ใจว่าอย่างไรล่ะ แก่นอสูรระดับ7นั้นเหรอเซียวเหยียนใจเต้นโคมรูปแหวนบรรจุเบาๆชำเลืองเซียวอี้เซียนแวบหนึ่งจึงเอ่ยว่า ไม่ทราบพวกท่านมีแก่นอสูรของมังกร แมงป่องพิศวรรษหรือไม่ มังกรแมงป่องพิศวรรษงั้นเหรอลั่วเฉินชะงักงันใช้ความคิดเล็กน้อยก่อนสั่นหน้าสัตว์อสูรชนิดนี้เป็นสัตว์วิเศษบรรพกาลแก่นอสูรหายากอย่างยิ่งตระกูลหลัวเราหามีไม่ แม้ไม่คาดหวังแต่แววตาเซียวเหยียนกับหมุนแสงลงทว่าไม่ช้าลั่วเฉิงกับเอ่ยเสียงเรียบเคียงว่า แก่นอสูรของมังกรแมงป่องพิศวรรษระดับ7ตระกูลหลัวเราไม่มี แต่มีระดับ6อยู่ก้อนนึงไม่ทราบว่าใช้ได้หรือไม่ ระดับ6กันเหรอได้ยินคำนี้แววตาอับเฉาของเซียวเหยียนเป็นประกายร้อนแรงขึ้นมาโดยพลัน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่3นะครับโอ้ยมาตอนไหนมันสนุกก็แป๊บเดียวจบจริงๆหรืออันนี้มันสั้นวะ โอเคขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
刀不破入世之魔，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因帝国蔓延，无争无言无边。